สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตร 2 ตัวรูด ในงวดประจำวันที่ 21 ตุลาคม 2567 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับของงวดประจำวันที่ 20 นะครับผม สำหรับวันที่ 20 แอดมินให้อยู่ที่ 2 กับ 8 นะครับผม สำหรับแนวทางมา 82 นะครับผมในรอบเฉพาะกิจ มารอบเดียวนะครับผมสำหรับหน้าช่องนะครับผม สำหรับ FC พี่น้องที่อยู่ในไลน์กลุ่มนะครับผมจะได้ 40 นะครับผมในรอบปกติ ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 21 ชอบก็ค่อยตามนะครับผมแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม จะอยู่ที่ 1 กับ 8 1 มี 1 2 1 4 1 6 1 7 และก็ 19 สำหรับ 8 นะผมมี 83 84 85 86 และก็ 87 สำหรับตัวกันนะครับผม เป็น 24 สำหรับเบิ้ลนะครับผม 11 22 44 55 และก็ 88 สำหรับ 3 ตัวนะครับผม 6 1 2 3 1 7 1 8 4 และก็ 1 8 5 FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ